เฮ้ยสงกรานต์ปีนี้พวกมึงจะห้ามอะไรกันนักกันหนาวะ คือสงกรานต์เนี่ยมันเป็นงานประเพณีมีปีละครั้งปีละครั้งพวกมึงหัดอารมณ์อร่วยได้มั้งไหมเนี่ย มึงดูสิเนี่ยอากาศเดือนนี้แม่งก็โคตรร้อนเลยไม่ให้กูเล่นสงกรานต์แล้วมึงจะทำอะไรมึงดูเหงื่อกูสิเนี่ยกูออกมาทำงานข้างนอกแล้วเหงื่อแม่งแตกขนาดนี้เนี่ย มึงดูแดดสิเนี่ย ตอนกูอัดนี่แม่งห้าโมงเย็นแดดแม่งแรงยังกับเที่ยงวันน่ะตัวกูจะละลายได้อยู่แล้วเนี่ย ไม่ให้กูเล่นสงกรานต์แล้วมึงจะให้กูทำอะไร แม่งห้ามกูขับรถกระบะ เอาถังน้ำใส่รถกระบะขึ้นสระน้ำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง เดินเข้าไปถึงไปใกล้ๆหน้ากันแล้วก็ทุยทุยน้ำลายใส่กันแบบนี้เหรอ แม่งแล้วแม่งห้ามปะแป้ง แป้งมันไปทำความเดือดร้อนให้ใครวะแป้งแป้งเย็นๆน่ะกูต้องการความเย็นมึงเข้าใจป่ะแม่งร้อน แม่งห้ามพวกกูเอา ถังน้ำใส่รถกระบะขึ้นมาสาดน้ำกันเอางี้หาเสียงคราวหน้าพวกมึงห้ามเอาเครื่องเสียงใส่ท้ายรถหาเสียงแล้วเปิดหาเสียงเอาป่ะ แม่งห้ามกู ปะแป้ง เอาละคราวงี้ขาเสียงคราวหน้าพวกมึงห้ามเอาป้ายมาปิดตามเสาไฟเอาป่ะ แม่งน่ารำคาญกว่าพวกกูปะแป้งอีกพูดจริงๆนะ ออกกฎอะไรให้มันอารมณ์อร่วยกันหน่อยให้มันตามสถานการณ์มันร้อนเนี่ยมึงดูเหงื่อกูสิเนี่ยแม่ง โอ้โห อะไรกันนักกันหนาประเทศไทย